เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวการ์ด Pokémon นะครับผมตัวนี้ผมได้ทำการสั่งซื้อการ์ด Pokémon มาตัวนี้เป็นชุด ปิกาจูนะครับผมตัวนี้ฉลองครบ 25 ปีนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาค่อนข้างที่จะราคาสูงเนาะทีนี้ก็มาดูกันนะครับผมว่าข้างในกล่องนี้จะออกมาสมบูรณ์หรือเปล่านะครับผมตัวนี้ทำการสั่งมาน่าจะประมาณ3ใบเนาะชุดของปิกาจูทั้งหมดนะครับผมขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับผมมาดูในกล่องแรกกันเลยก็แล้วกันนะครับผมขออนุญาตใช้มีดนะครับผม จะสะสมแค่ปิกาจูนะครับผมส่วนตัวอื่นผมก็จะเก็บใส่แฟ้มไว้เนาะแต่ว่าปิกาจูผมจะมาตั้งโชว์ในโต๊ะทำงานเนาะ นี่เขาแพ็คมาก็ค่อนข้างที่จะ ดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้มีการแพ็คการ์ดเขาก็จะห่อมาแบบนี้เพื่อจะไม่ได้กระทบกระเทือนตัวการ์ดนะครับผมก็จะรักษา ความสมบูรณ์ของการ์ดได้เยอะมากถ้าการ์ดมีตำหนิก็ราคาตกเนาะโอเคผมจะทำการตัดแป๊บนึง ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ด้านหลังนะครับผมมันก็จะ เป็น Pokémon นะครับผมแล้วก็มาดูด้านหน้านะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็นการ์ด Pokémon ฉลองครบ 25 ปีนะครับผมของ Pokémon เนาะ ค่อนข้างที่จะสวยตัวนี้เป็นการ์ด rare พิเศษนะครับเป็นการ์ดออกแบบมาแบบรุ่นเก่าเนาะแต่ว่าทำฟอยล์แบบมาแบบพิเศษนะครับผม ตัวนี้คือมันมาเป็นซีลแบบนี้เนาะเพราะว่าซีลแบบนี้เขาใส่ แถมในบล็อกนะครับผมเขาก็จะแถมคู่มากับบล็อกตัวนี้เลยนะครับผมบล็อกตัวนี้ก็ราวๆที่ประมาณ 1,400 บาทนะครับผมเป็นบล็อก 30 ซองก็ เราสามารถซื้อหาได้ใน Shopee นะครับผมก็มีเยอะเลย แล้วก็แถมมาแบบนี้นะครับผมตัวนี้ต้องซื้อ 1 กล่องนะครับผมถึงจะแถมนี้ 1 ใบเนาะ ก็ตัวนี้ผมได้ทำการซื้อมา 1 กล่องแล้วก็ได้มา 1 ใบแล้วแหละนะครับผมตัวนี้ผมก็ได้ทำการซื้อเพิ่มกับเพื่อนๆในกลุ่มนะครับผม เพราะว่าซื้อสะสมไว้ก็ดีนะครับผมอาจจะราคาขึ้นในอนาคตเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสวยเลย โอเคครับผมก็ มาดูกล่องที่2กันเลยนะครับผมตัวนี้ทำการสั่งมา อีกคนละเจ้านะครับผม เพราะว่าบางคนเขาก็มี 1 ใบนะครับผม2ใบ3ใบแล้วแต่บางคนก็มีเป็น10นะครับผมเขาสายสุ่มนะ ผมก็จะเน้นแบบเจาะจงนะผมทำการซื้อในกลุ่มดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปซื้อมาสุ่มเป็นบล็อกนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะราคาสูงเนาะก็มีความเสี่ยงเยอะแต่ว่าถ้าได้ตัวดีก็ราคาหลักหมื่นนะครับผม ตัวนี้ก็ซีลมาแบบดีเลยมีซองกันกระแทกด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมเอามีดปอกผลไม้มานะครับผม คือกรรไกรผมหาไม่เจอเนาะ ครับผมตัวนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรู้สึกว่าพี่เขาจะแถม กรอบมาด้วยนะครับผมนะโอ้ใจดีมากๆเลยแถมกรอบมาด้วยเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการแกะดูนะครับผม การแพ็คก็แล้วแต่คนครับผมบางคนเขาก็แพ็คดีมากจนแบบดีจนแบบ จนแกะไม่ได้นะคือบางคนเขาก็แพ็คมาแบบ ใส่การ์ดมาเลยนะครับผมคือตัวนี้ผิดนะครับผมเพราะว่ามีดราม่ากันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมการแพ็คการ์ดในมือใหม่ส่งของเนาะก็สำหรับคนที่ซื้อไปเขาก็ไม่ enjoy นะครับผมเพราะว่าบางคนเขาซื้อไปตีเกรดนะครับผม ตีเกรดก็คือเอาไป ดูนะครับผมความสมบูรณ์ของการ์ดเนาะ โอ้ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย นะครับผมก็ตัวนี้พี่ก็แถมกรอบมาให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ มาใน2ใบตัวนี้ รู้สึกว่าขอบด้านข้างจะเล็กกว่านะครับผมนะสังเกตดูว่า สังเกตว่า ขอบด้านข้างนะครับผมจะเล็กกว่าเนาะคือตัวนี้เป็นการผิดพลาดมาจาก การผลิตนะครับผมก็รู้สึกว่าจะผิดพลาดไป หรือว่าเท่ากันนะต้องดูดีๆก่อนนะ ผมว่าน่าจะเล็กกว่าใช่ไหมไม่แน่ใจนะน่าจะเล็กกว่านะครับผมนะเปรียบเทียบดูแล้วนะครับผมก็เล็กกว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะ ตัวนี้เป็นการ์ดที่ส่งเกรดน่าจะไม่สมบูรณ์แน่นอนเพราะว่าการ์ด ขอบไม่เท่ากันนะครับผม ตัวนี้ด้วยเนาะ ตัวนี้ก็ขอบเล็กไปด้านหนึ่งนะครับผมเห็นไหม มันดูได้ชัดเจนเลยนะครับผม ก็ตกใบหนึ่งนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 150-200 นะครับผมนะก็ ราคาอาจจะพุ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับผมสะสมไว้สัก 2-3 ใบก็แล้วกันเนาะนี่ด้านหลังก็ Pokémon นะครับผม สมบูรณ์หรือเปล่า น่าจะสมบูรณ์นะถ้ามันมากับซีลแบบนี้ถ้าแกะซีลออกนี่คือราคาตกเลยนะครับผมนะ คือถ้าเพื่อนๆลืมแบบว่า ซื้อมาไม่รู้ว่าเขาแถมมาอะไรอะก็แกะดูเงี้ยคือราคามันจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมจะเล่นการ์ด Pokémon นะครับผมก็ให้ศึกษาก่อนนะครับผมว่าการดูแลการ์ดหรือว่าการเปิดการ์ดในซองมันควรดูแลหรือว่าทำยังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าการ์ดมีตำหนิ มันจะราคาตก มากๆเลยนะครับผมนะเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับผม โอเคนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆนักสะสมการ์ด Pokémon หรือว่าคนที่จะเริ่มสะสมใหม่ๆมาซื้อได้จาก Shopee เลยนะครับผมมีเยอะแยะมากมายตัวนี้ผมจะไม่กักนะว่าผมซื้อมาจากไหนหรือว่า ได้มาจากไหนตัวนี้ผมก็ได้มาจากกลุ่มการ์ด Pokémon นะครับเพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปดูได้ใน Facebook กลุ่มการ์ด Pokémon นะครับผมนะหรือว่าช่วงนี้นะผมมันจะมีโปรโมชั่นนะครับผมซื้อสินค้าครบ70 บาทนะครับผมสามารถแลกซื้อ การ์ด Pokémon ได้ใน 7-Eleven นะมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมตัวนี้น่าจะหมดเขตไปแล้วแต่ว่าก็ยังสามารถแลกได้อยู่ค่าสินค้ายังไม่หมดนะครับผมหรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมด ก็สามารถซื้อของในเซเว่น70 บาทก็บอกพนักงานว่าเอาการ์ด Pokémon 1ซองครับเขาก็จะเอาให้เรา1ซองนะครับผมแล้วก็คิด กับราคาของที่เราซื้อครบ70เลยนะครับผมยกเว้นแอลกอฮอล์นะครับผม แล้วก็คิดรวมกันไปเลยกับการ์ดแล้วมันจะลบค่าการ์ดออกนะครับผมเหลือแต่ค่าสินค้าของเราเนาะโอเคครับผมก็สวยงามนะครับผมก็ได้มาสมบูรณ์ทุกใบแต่ว่าขอบอาจจะเล็กนิดนึงเดี๋ยวจะถามเพื่อนในกลุ่มดูก็แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับผมบ๊ายบาย